นี่ครับเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการแยกครับ โอ้นี่ครับ โอ้ยจะใช้ขานี้เหยียบครับโอ้ดูขานี่เป็น เป็นปั้นแล้วครับเนี่ย สวัสดีครับ วันนี้พามาดูเสี่ยบอยครับ พี ซี สามสิบขีดหกครับวันนี้ ใส่หัวเจาะปูนครับ โอ้แกแน่นอนจริงๆครับ เดี๋ยวมาดูครับ โอ้ โอ้เดี๋ยวดูเครื่องครับ โอ้ย นี่ครับโอ้พิกัด กัดที่แยกครับใช่หมดเลยนะครับนี่ โอ้ เจ็ดงานนี้นี่อ้วนเลยนะครับเสี่ยบอยนะครับ เดี๋ยวมาดูครับ ตอนนี้อาจารย์แก สกัดพื้นปูนพอดีครับเรามาทันครับวันนี้ รถคันนี้มันอเนกประสงค์จริงๆครับ ของเสี่ยบอยแก ใส่หัวแยกได้ด้วยครับ อ๋อนี่ครับ นี่ครับมาดูครับ ดูครับโอ้โหครับที่แก แยกไว้แล้วครับไม่ใช่น้อยๆนะครับเนี่ย โอ้นี่ที่ตักออกไปครับ แยกแล้วก็ตักออกไปแล้ว นี่ต้องแยกอีกโอ้ทั้งหมดเลยครับเนี่ย นี่ครับโอ้ ตักออกไปแล้วก็ไม่ใช่น้อยๆครับ งานจะเยอะจริงๆครับเสี่ยบอย เดี๋ยวเดี๋ยวพามาดูวิธีการแยกครับ เขาแยกยังไงครับ เดี๋ยวขออนุญาตดูสเต็ปเลยครับ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ผู้ชมดู
อ่า
เดี๋ยวให้ผู้ชมดู นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการแยกครับ โอ้นี่ครับ
โอ้ยมันฮอดมันฮอด
โอ้ยจะใช้ขานี้เหยียบครับโอ้ดูขานี่เป็น เป็นปั้นแล้วครับเนี่ย โอ้ แล้วแล้วมือไม่ทำอะไรครับมือมือได้ทำอะไรไหมครับ
ตามตัว
อ๋อมือต้องดันดันไปด้วย แล้วตรงไหนตรงแยกครับตรงใต้เท้าไหมครับ
เออ
อ๋อ นี่ครับอันนี้อาจารย์มา อาจารย์ยากนะครับเนี่ยขอดูแกเนี่ย โอ้นี่ครับ อ๋อจะเหยียบเอานะครับเหยียบแล้วมันมีมีเสียงเลยไหมครับอาจารย์
อ่ะ
ต้องเหยียบแล้วมันมีเสียงเลยไหมครับ
เหยียบแล้วมันก็ทำงานตัว
โอ้เหยียบแล้วมันก็ทำงาน นี่ครับดูครับโอ้ อ๋อเนี่ยครับเหยียบจนขาปั้นเลยครับนี่ดูแล้วครับนี่
บัว
อ๋ออาจารย์บอย แล้ววันไหนจะตักอีกครับนี่วันไหน
นะ
จะตักอีกวันไหนครับ
วันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ครับอ๋อเนี่ยครับ อีกเป็นอาทิตย์มั้งครับเนี่ยดูแล้ว โอ้ ไม่รวยอยู่ได้ไงครับเนี่ย ไม่รวยรู้ไปครับ ทำงาน อ๋อนี่ครับระบบการแยกครับ สบายสบายเลยนะครับเนี่ยโอ้ ดูครับนี่โอ้มีเครื่องเสียงด้วยครับ อ๋ออาจารย์แกนี่สุดยอดจริงๆนะครับ โอ้นี่ครับ ไม่รวยอยู่ได้ไงครับนี่เข้าชีเป็นเดือน อืมนี่ครับ เดี๋ยวเรา ขออนุญาตอาจารย์แกแค่นี้ก่อนครับเราดูภายนอกดีกว่า แล้วอาจารย์จะหาว่าเรา มากวนครับ อ๋อเนี่ยครับแยกครับ ใส่หัวแยกได้ด้วยครับ พี ซี สามสิบจุดหกของอาจารย์บอย อืมนี่ครับนี่ครับ ดูใกล้ๆเลยครับดูใกล้ๆเลยครับ โอ้ปูนหนาๆเลยครับ หนาบ้างบางบ้างครับ โอ้เนี่ยครับ แน่นอนแน่นอนจริง ดูการแยกครับ โอ้ยรถไม่ได้เหยียบดินเลยนะครับนี่ หากินงานอย่างนี้นี่ โอ้นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูปั๊มครับ นี่ครับ ปั๊มเบอร์สิบเจ็ดครับ ปั๊มเบอร์สิบเจ็ดยูชิดะครับ นี่คอมแอร์ครับ ครับโอ้ แอร์ตัดนะครับนี่ แอร์ตัดดีด้วยครับ นี่ครับข้างๆ ดู เดี๋ยวดู step การแยกครับยาวๆเลย อ๋อนี่ครับ เดี๋ยวดูมุมนี้ครับ แยกดีอยู่นะครับนี่รถคันนี้ แยกมาเป็นเดือนเดือนแล้วครับนี่ ยังปกติดีทุกอย่างครับ แน่นอนจริงครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดู ความหนาของก้อนปูนบางจุดครับ บางจุดก็หนานะครับ หนาบ้างบางบ้าง ว่ากันไปครับ นี่ครับดูจุดที่มันหนาครับเป็นคืบก็มีครับ จุดที่หนา เกือบคืบหนึ่งครับ เนี่ย จุดที่บางก็มี สิบเซนสิบห้าเซนผสมกันไปครับ โอ้เยอะอยู่ครับเยอะอยู่ดูแล้ว แยกอีกเป็นอาทิตย์นั่นแหละครับ นี่ครับโอ้ด้านหน้าครับ สเต็ปการแยกครับ รัวๆเลยครับหัวเจาะ อืม อืมแยกแล้วเคลียร์ออกเคลียร์ออกเลยนะครับเนี่ย แล้วแต่ step ใคร step มันนะครับบางคนเขาก็ แยกไว้เป็นจุดเป็นจุดเฉยๆครับ แต่นี่อาจารย์เนี่ยจะเขี่ยออกด้วยเลยครับ สูตรแกครับเป็นสูตร สูตรอะไรก็ไม่รู้ครับ นี่ครับมุมกว้างๆครับ โอ้ งานใหญ่จริงๆครับ อาจารย์บอยแกรอดแต่งานใหญ่ๆเลยนะครับเนี่ย หัวดีจริงๆครับ อาจารย์ผมเนี่ย จะเสร็จง่ายหรือเปล่าครับนี่ แต่ไม่เป็นไรนะครับอาจารย์บอยจะกินรายวันนะครับเนี่ยอยู่ได้อีกนานครับนี่ อืม มุมนี้ครับภาพสวยๆเลย ต้อง แยกไปสุดเลยนะครับเนี่ย นู่นแหละครับนี่ ไหนจะตักอีก เอาไปไว้ไหนครับเงินนี่โอ้อาจารย์บอย ฟังเพลงสบายใจเลยครับหน้ารถ ดูไปเรื่อยครับ แพ็คไปเรื่อยครับ จะเป็นก้อนใหญ่อาจารย์แกก็จะ สกัดอีกทีครับ อยู่อย่างนี้ครับทั้งวันครับ ไปเรื่อย นะครับเสียบอยนะครับมันเสื้อขาวน่ะ ชิบุชิเบอะไรอยู่ไม่รู้นะครับ กำลัง หลอก หลอกอำคนจ้างอยู่ครับไม่รู้จะไปหลอกอะไรเขาอีกนะครับมัน นี่ไปตัวอะไรเขาอีกครับ ไม่ต้องพูดครับ นี่ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมใครที่เข้ามาดูแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ